Play Dead Inside ว้าววู้ฮู้บราเราอยู่ไหนเนี่ย เออ ก่อนที่จะเริ่ม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมพีซ่าสองศูนย์เจ็ด และวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Play Dead Inside ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วแต่การตัดต่อของผมนั้นโคตรกาก ผมก็เลยจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันแบบไม่ตัด โอเคนะ ไม่ตัดโอเคไหม โอเค ทุกคนก็น่าจะโอเคกันแหละ ผมจะทำผมไม่เคยเล่นแล้วนะ เดินตรงไปไม่ต้องใครกลัว โอเคทุกคนครับ เมื่อกี้ไม่ได้เรียกว่าตัดนะครับ เมื่อกี้เขาเรียกว่ารี เออ เดี๋ยวมันนานเกิน โอเคเขาขอรถเขาเอาเดี๋ยวรถอะไรไม่มีกระจกหลัง เอาเดี๋ยวเขาแล้วเขาก็เดินไปนู่นนะ เอาแล้วใครขับ ไหนนี่ โอเคไอ้คนตรงนั้นมันไม่น่าเห็นหรอกมั้ง เออหยุดย่อได้แล้ว อ๋อโอเค ต่อจากนี้ก็อุ๊ย สวยแล้วท่านผู้ชม ต้องเดินช้าๆ เดินช้าๆ โอ้ มีกิ่งไม้ โอเคยังดีอยู่ตรงนี้มีแคปซูล โอ้เรียกแคปซูลหรือว่าที่ก่อพลังงานดีไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้แค่ว่าเราต้อง เนียนอย่าเหยียบกิ่งไม้มันแข็งก็พอ มันไม่น่าได้ยินแล้วมั้ง ไปไปกัน เออผมลืมพูดไป ทุกคนอาจจะไม่รู้จักเกมนี้แต่ผมก็จะมาเล่นให้ดู เกมนี้น่าจะสักแปดปีที่แล้วได้มั้งผมจำไม่ได้แล้วแต่รู้แค่ว่าผมเล่นจบไปเมื่อแปดปีที่แล้ว หรืออาจจะตั้งแต่ผมยังไม่เกิดก็ได้ใครจะรู้ มีหมาด้วยมีหมาด้วย มีหมาด้วยนะมีหมาด้วย เออถ้าทุกคนอยากเล่นนี่ผมจะบอกว่าถ้าเล่นใน iPad น่ะ หมาโดนรถชนเหรอถ้าเรากดถ้าเล่นใน iPad นะเราสามารถเลื่อนแบบไหนก็ได้กระโดดก็คือเลื่อนขึ้นนะครับแต่ถ้าจะกดลากของนี่กดค้างแล้วก็ค่อยเลื่อน แต่ถ้าเลื่อนเฉยๆไม่รอดหรอกเราต้องกดค้างแล้วก็เลื่อนไป อย่างนี้ครับอืมนั่นแหละ กระโดดฮึบอ๋อโอเคผม genius วู้ โห ฟึ้ม ดำน้ำ ดำน้ำ ดำน้ำสิ เอ้า ไม่ดำ กลัวปลาตอดหำใช่ไหมนี่ รีบ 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 รีบโอ้ หมาชั่ว ไปกัน ยังไม่กดเลื่อนละเลื่อนลงไม่ได้ มันจะเลื่อนลงได้ก็ต่อเมื่อเราเจอบันไดหรืออะไรสักอย่าง คลิปต่อไปผมจะพยายามทำ อี พี สองให้มันรอดก่อน ฉากนี้เราต้องวิ่งหนีรถมาเนี่ย โอ้โห เสียงรถ ใช่รถบรรทุกไหมยังไม่รู้เลย งั้นเราวิ่งก่อนละ มันจะขับมาชนเราหรือเปล่านี่ อ๋อ ไม่ใช่ มันอยู่บนถนน มันอยู่บนถนน ไม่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  อู้เปิดไฟรอแล้วเหรอ โอ้ย แอบ โอ้โห เอาซะน่ากลัวเลย คลิปนี้ขอให้มันสักสิบนาทีก็ได้อะ ผมบันทึกหน้าจอผมจะรู้ไหมว่ามันกี่นาที สวยละ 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 ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ออกมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เออ เอา โอ้ ผมขอโทษครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเละเป็นขี้ไป จากนี้ไปผมจะกระโดดข้ามท่อนไม้ละ ใครเขามาตั้งไม้ไว้ตรงนี้ อืม โอ้ แถมสะดุด สะดุดกิ่งไม้โง่ๆด้วยนะ เฮ้ย โอ้ย โอเค ไปอีกทีนี่น่าจะโดนอะไรสักอย่างอย่างมัดคออะ บ้าเอ้ย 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 ว้าว โอ้ย มันยิงมา มันยิงมา อุ้ย เกือบโดน เกือบโดนนะไม่กระโดดเมื่อกี้ เออเดี๋ยวหมา หมาเหรอ เฮ้ย หมา สามตัวเลย สามตัวเลย อู้ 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 โอ้ย เฮ้ย เออ ถ้าเด็กนี่ว่ายน้ำไม่เป็นนี่ก็น่าจะเกมเลยล่ะ ส่องไฟมา เรารอดไปนี่ไม่รอดแน่ๆ งั้นลองดำน้ำแล้วกัน อ๋อ ดำน้ำได้ โอเค ผมก็ลืมเนาะ ไม่ได้เล่นนานแล้ว อ๋อโอเครอด พวกนั้นมันก็เฮ้ยเด็กคนนั้นไปไหนแล้วเด็กคนนั้นไปไหนแล้วอะ ช่างมันเถอะไม่ต้องรู้อ้าวเขาปิดไฟแล้ว เขาไม่เห็นเราได้ไงอ่ะเราเราเราแบบแตกต่างจากน้ำอ่ะอุ้ย เฮ้ย โอ้โห หมูตาย มันจะมีหมูซอมบี้มาไล่ไต่ตูดเราหรือเปล่าเนี่ย เราจะเข้าห้องน้ำแล้วหมูมันมาเรียกค่าไถ่ก็ได้ใครจะรู้ เออปึ๊บ หุย เดี๋ยวถ้าผมเล่นจบผมจะพาหา Easter egg แล้วกันนะ เพราะเกมนี้เขาบอกว่ามี Easter egg อยู่ อุ๊ยโอเค เล่นสึกเล่นถึงสักตรงไหนดี ไม่รู้อะ เล่นไปงั้นละ เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอ้า เอาจับได้ เอ้า what เมื่อกี้แค่กดค้างเล่นๆ โอ้ อะไรนี่ what อืมไม่เข้าใจเว้ยงั้นก็ไปกันเถอะ เออตรงนี้มีอะไร อ๋ออันนี้แหละ Easter egg แล้วก็ดึงออก แต่มันไม่ใช่แค่อันนี้อันเดียวนะสิมันมีอีกหลายอันเลย รีบไปรีบไป โอ้ดันมาเจอห้องลับในไร่ข้าวโพด ตึ๊ดตึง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  โอ้มันมีลูกเจี๊ยบโอ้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  โอ้ยหยุด โอ้เรารีมาเยอะละ ไปไหนบ้างเนี่ย ตรงนี้จับได้ไหม จับได้โอ้ โอเค เอาอีก ก็คิดว่าต้องหมุนพวงมาลัยนะเมื่อกี้ ไหนลองความนี้ อ๋อมันจะดูด ดูดอะไรสักอย่าง คอกม้าวะนี่นี่ อุ้ยคอกหมู อ่าโอเคเจอลูกเจี๊ยบ อ่ะ โอ้ พระเจ้าช่วย ผมคิดออกแล้ว โอ้ เราจะต้องดูดลูกเจี๊ยบขึ้นไปแล้วมันพังกล่องลงมาเหรอ นายคิดเหมือนฉันไหม ต้องใช่แน่ๆ อุ๊ย ปุ้ม โอเค เราวิ่งเร็วกว่าลูกเจี๊ยบ ฉะนั้นเราก็ต้องไปอันนี้ จับสวิตช์ ใช่ไหม เอ้ย ใช่ โอ้ลูกเจี๊ยบ สงสารลูกเจี๊ยบมาก อืม ไปไป อุ๊บ สวยงามเหลือเกิน เอ้ย คลิปต่อไปผมเล่น อีเวด ดีกว่า เล่น อีเวด หรือ Inside Part สองดี ไม่รู้อ่ะ คลิปภาคผมก็เริ่มจะขี้เกียจละ <laughs> ไม่รู้ทำไม วู้ฮู้ เออ เอ้ย มีอะไรชอนชัยหมูด้วย เฮ้ย รีบไปดีกว่า โอเค โอ้โห น่าเกลียดมาก รีบไปดีกว่า ไม่อยากอ้วก อุ๊บ โอ้ย โอ้โห โคลน เหมาะกับหมูจริงๆ อืม อืม รีบไป อืม อืม เอา กระโดดไม่ได้มันติด อืม นายต้องหัดอาบน้ำได้บ้างนะ เดอะบอย ยี่ห้อ วู้เฮ้ย เฮ้ย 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 เออ อุ้ย แก๊งหมูตายหมดเลย รีบไปดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว อะไรน่ะ อุ้ย อะไร เฮ้ย เดี๋ยว วู้ โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเราขึ้นรั้วก่อน เราขึ้นรั้วก่อน เฮ้ย ขึ้นรั้วก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ขอโทษครับ เมื่อกี้ผมโชว์โง่เอง มัน มันต้องไปทางซ้าย เอ้ย ไปทางขวา ไปทางซ้ายเราก็ตายเหมือนเดิม โอเค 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 โอ้ย เอ้า โอ้ มันชนขนาดนั้นเลยเหรอ มา โจทาโร่ โฮโฮ วู้ แล้วต้องให้มันชนกับอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมีหมวกด้วย มีหมวก เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห ล้มเลย เดี๋ยว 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 โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย มา เอาอีกที วู้ฮู้ เอารอบนี้จริงจังละ จริงจังละ เออ เออ จริงจังแบบโคตรพ่อโคตรแม่ อืม โอเค รอบนี้กระโดดเกือบไม่ทัน เอาเดี๋ยว ดึงได้ โอเค งั้นก็ดึง โห น่าสงสารมาก เออ ขึ้นหมู แล้วก็กระโดด กระโดดไป ไม่ได้ งั้นก็ต้องน่าจะลากไปแล้วก็เอาหัวเราใส่หมวกนั้น เออจริงด้วยทำไงอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยบังคับได้เอาลงลงมาน่าจะเก็บนั่นน่ะเออทำไงอ่ะ ทำไง อ๋อรู้ละรู้ละอ่ะจับก่อนลากอันนี้นี่ก็จับแล้วก็เลื่อนเออแล้วทำไงต่อค้างเหรอค้างค้างไว้ ถูกปะ ไม่สิเราก็ต้องลากไปงั้นก็หาอะไรสักอย่างมาลงบันไดลงบันไดไม่สิลงบันไดมันก็ลงหมวก งั้นก็เอ้ยจับได้ดันเข้าไปเอาดันไม่ได้ช่วยงั้นก็ดันออกอ่าโอเคดันออกช่วย โอเค เอากลับไปค้างแป๊บตอนนี้เราน่าจะได้ทางแล้ว โอเค อ่าโอเคได้ทางจริง โอเค คลิปนี้ก็น่าจะห้านาทีนะให้ผมเดาเออ เออให้หมูมาชนดีไหมเนี่ยตรงนี้เราไม่น่าเปิดได้ ลองเปิดดิ เอาเปิดได้เฉย ไม่ต้องให้หมูมาชนเลยเว้ย อืม ดูน่าจะมีคนมาทิ้งเศษของรกร้างไว้เยอะนะเนี่ย รักโลกบ้างดิ โอ้โหสิ่งก่อสร้าง ถ้าเอามารวมกันน่าจะใหญ่กว่าหอไอเฟลอีกนะเนี่ย ล้างเท้าแป๊บเปื้อนโคลนมาเอ้ยเดี๋ยวนี่มันท่อระบายน้ำนี่โอ้โห เละกว่าเดิม ไม่น่าเลยโอ้มีรอยเท้า อืม แล้วตรงนี้มันให้ทำอะไรแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมก็กระโดดขึ้นโซ่ตั้งนาน ดันออก เอาดันออกไม่ได้ดันออกสูงขึ้นงั้นก็ดันเข้า เออดันเข้าจริงๆอ่าสุดเลย เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นโซ่ สวยงาม สวยงามเหลือเกิน ผมโชว์สเต็ปเทพอืม อืม โอเคถ้าผมผ่านตรงนี้นี่จบคลิปดีไหม เออจบคลิปเลยแล้วกัน ฮึบ โอ้นก อืมเมื่อกี้ผมก็แคปหน้าจอเพื่อเอาไปทำหน้าปกคลิปนั่นแหละ ผมก็เลยตัดเพื่อไม่ให้รบกวนท่านผู้ชม นั่นแหละ อุ๊บ โอเครอด ถึงห้าสิบซับผมก็ไม่เปิดหน้าหรอก อืม งั้นก็เลื่อนขึ้น เอาเลื่อนขึ้นแล้วเราจะถึงยังไงล่ะเนี่ยตรงนี้เลื่อนลง อืม เอ้ย ทำไงอ่ะเอาเดี๋ยวเอาดันได้ โอเค ขึ้น แล้วแล้วแล้วขึ้นไงอ่ะ อ๋อทางนู้นทางนู้นขึ้นทางนู้น อุ๊บ ฮึบโอเคเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย สวย โอเค ได้เวลา ดัน เออ ถ้าดันแล้วกิ่งไม้มันจะหักไหม โอ้ย หัก โอเค อ่ะ งั้นก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้